สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันศุกร์ที่ 17 มิถุนายน 2022 นะครับยังพบกัน ในบทข้าแต่พระบิดา บทความที่นักบุญซีเปรียนพระสังฆราชได้กล่าวไว้ แนะนำและก็อธิบายกับพวกเราในหัวข้อบอกว่าในฐานะเป็นบุตรของพระเจ้าเราจงดำรงในสันติ ตรงนี้ก็เป็นตอนที่2ก็บอกพระเป็นเจ้าทรงบัญชาให้เราเป็นผู้สร้างสันติ ให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในบ้านของพระองค์พระองค์ประสงค์ให้เราเจริญชีวิตใหม่ซึ่งพระองค์ได้ประทานแก่เราในการบังเกิดครั้งที่สองของเรา ในฐานะเป็นบุตรของพระเจ้าเราจึงต้องดำรงในสันติ โดยที่เรามีพระจิตองค์เดียวเราจึงต้องมีจิตใจเดียว ด้วยเหตุนี้พระเป็นเจ้าจึงไม่ทรงยอมรับเครื่องบูชาของคนที่เป็นปรปักษ์ต่อกันและพระองค์ทรงกำชับ ให้ละพระแท่นไปคืนดีกับพี่น้องเสียก่อน พระเป็นเจ้าก็เช่นเดียวกันจะระงับพระพิโรธของพระองค์ได้ก็ด้วยคำภาวนาของคนที่มีจิตใจสันติราบคาบ สันติและความเป็นหนึ่งน้ำหนึ่งใจเดียวกันระหว่างพี่น้องคริสตชนจะเป็นของถวายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราอาจถวายพระเจ้าได้ และเราก็จะเป็นประชากรที่ชิดสนิทกันในความเป็นหนึ่งเดียวกันของพระบิดาพระบุตรและพระจิต เมื่อกาอินและอาเบลเริ่มถวายเครื่องบูชา พระองค์มิได้ทอดพระเนตรของถวายหากแต่ทอดพระเนตรจิตใจของเขา พระเป็นเจ้าทรงพอพระทัยในของถวายของอาเบลเพราะพระองค์ทรงพอพระทัยจิตใจของเขา ดังนี้อาเบลผู้ชอบธรรม ผู้สร้างสันติในเครื่องบูชาปราศจากตำหนิของเขา เขาสอนมนุษย์ให้รู้ว่าเมื่อถวายบูชาณพระแท่นนั้นเขาจะต้อง เข้าใกล้พระเจ้าด้วยความยำเกรงด้วยใจซื่อ โดยใช้สันติธรรมเป็นหลัก เครื่องบูชาของอาเบลมีลักษณะเป็นเช่นนี้ จึงเป็นการเหมาะสมที่เราเองจะกลายเป็นเครื่องบูชาในการต่อมา อาเบลเป็นคนแรกที่ได้ ยั่งยืนเป็นพยานด้วยมรณสักขีกรรมด้วยพระโลหิตด้วยโลหิตประเสริฐของท่าน แล้วเราเล็งเห็นจุดเริ่มแห่งพระทรมานของพระเยซูเจ้า เพราะอาเบลมีความศักดิ์สิทธิ์และสันติของพระเจ้าเป็นของตนคนเช่นนี้แหละพระเจ้าจะประทานมงกุฎให้คนเช่นนี้แหละพระเจ้าจะทรงประกาศว่าเป็นของพระองค์ในวันพิพากษา อย่างไรก็ดีคนที่ชอบทะเลาะวิวาทก่อความวุ่นวายไม่อยู่ร่วมกับพี่น้องด้วยสันติจะไม่สามารถพ้นข้อกล่าวหา ว่าเป็นผู้ก่อความแตกร้าวแม้ว่าเขาได้พลีชีวิตเพื่อพระนามของพระคริสต์เจ้าก็ตาม นี่เป็นคำยืนยันของท่านอัครสาวกและพระคัมภีร์บันทึกไว้ว่า คนที่เกลียดพี่น้องของตนเป็นฆาตกร และไม่มีฆาตกรคนใดจะได้เข้าสวรรค์พระเป็นเจ้าจะทรงให้ฆาตกรอยู่ร่วมกับพระองค์ไม่ได้ ผู้ที่พอใจติดตามยูดาสมากกว่าพระคริสต์เจ้า ครับพี่น้องก็เป็น คำบรรยายที่เข้าใจง่ายๆนะครับในวันนี้ ก็สำคัญก็คือ ท่านนักบุญซีเปรียนก็บอกชัดเจนว่าให้เรา รู้จักที่จะ ยกโทษที่จะให้อภัยที่จะเป็นหนึ่งเดียวกันนั่นเองมันก่อนที่จะเป็นหนึ่งเดียวกันเนี่ยมันต้อง ไม่ถือโทษโกรธกันก่อนมันถึงเป็นหนึ่งเดียวกันได้ใช่ไหม และเมื่อเป็นหนึ่งเดียวแล้วเนี่ยจึงสามารถที่จะถวายบูชา ถวายสรรเสริญนมัสการพระเป็นเจ้าได้ด้วยความ ศักดิ์สิทธิ์ด้วยความดีด้วย พระพรต่างๆนะครับนี่คือสิ่งที่ ท่านนักบุญซีเปรียนได้บอกไว้ทั้งใน บทข้าแต่พระบิดาที่เรายังอยู่ในบริบทของบทข้าแต่พระบิดาเนี่ยเราจึงเห็นว่าในบทข้าแต่พระบิดานี่เองก็มีเรื่องราวของการเรียกร้องให้คืนดีกันให้ยกโทษกัน ให้เป็นหนึ่งเดียวกันนะนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้เองในวรรคสุดท้ายที่ สรุปตะกี้เนี่ยน่าฟังนั้นจะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งวรรคสุดท้ายวันนี้ก็บอกว่าอย่างไรก็ดีคนที่ชอบทะเลาะวิวาทและก่อความวุ่นวาย ไม่อยู่ร่วมกับพี่น้องด้วยสันติจะไม่สามารถพ้นข้อหาว่าเป็นผู้ก่อความแตกร้าว แม้ว่าเขาได้พลีชีวิตเพื่อพระนามของพระคริสต์เจ้าก็ตามนะเพราะฉะนั้นหลายครั้งการเจริญชีวิตดูเหมือนเป็นคนดีเป็นคน มีชีวิตตามคำสอนพระเยซูเจ้าแต่ว่าปรากฏว่าเขาเป็นคนที่ชอบทะเลาะเบาะแว้งชอบก่อปัญหาชอบเอาเปรียบเอารัดคนอื่นเนี่ยนะคนเหล่านี้เนี่ยจะ ได้รับชื่อและชื่อว่าเป็นผู้ที่จะไม่สมควรที่จะเป็นหนึ่งเดียวกับพระเป็นเจ้า ด้วยซ้ำไปนะครับ นี่เป็นคำยืนยันของข้าสาวกพระคัมภีร์บันทึกไว้ว่าคนที่เกลียดพี่น้องของตนเป็นฆาตกร เราจึงไม่มีสิทธิ์ที่จะเกลียดใครโมโหโกรธนั้นเป็นธรรมชาติเรามีได้โมโหได้แต่โมโหโกรธแล้วเราต้องรีบหาย ต้องรีบคืนดีต้อง สงบจิตใจแล้วก็มีชีวิตด้วย ความมีสันติจริงๆในชีวิตของเรานะครับ เราจึงสามารถดำเนินชีวิตเป็นศิษย์ติดตามพระเยซูได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้พี่น้องทุกคนนะครับมีชีวิตในสันติมีชีวิตในความรักมีหนึ่งเดียวกันจริงๆด้วยพระพรด้วยพระเมตตาของพระองค์เหมือนที่พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงสอนนะครับ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด